สวัสดีครับ ไม่ได้เข้าครัวสักวันหนึ่ง หัวไปพิษณุโลกงานแต่งหลานสาวน้องนัท วันนี้เลยทำกินง่ายๆ เอาเมนูที่นะมีอยู่ในตู้เย็นก่อนนะมีขาหมูหมักเอาไว้ เอาสมุนไพรนะฮะหอมกระเทียม ใบมะกรูดนี่ข่าตะไคร้เนี่ยเอามาต้ม ให้อ่อนยุ่ยเลยนะครับ นี่สมุนไพรล้วนๆเลยนะต้มยำขาหมูนะใส่ซอสฝาเขียวนิดหนึ่งซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งนะกินง่ายๆเนี่ยสมุนไพรผักชีฝรั่งบีบมะนาวหน่อยใส่มะขามไปแล้ว แต่ก็ไม่พอเปรี้ยวหรอกนะตักกินสักถ้วยเดียวคนเดียวแล้วข้าวสวยร้อนๆเนี่ยนั่งกินตรงนี้แหละนะครับฝนที่นี่ไม่ตกนะครับว่าร้อนหน่อยต้องเปิดพัดลมช่วยพริกไทยป่นนะข้าวสักจานหนึ่งเยอะๆๆๆโอเค กินข้าวด้วยกันนะครับ